ให้คำไอ้มูลให้สมไอ้มี เปิ้นบอกว่าจะมาขอ ข้าเจ้า ก็รอมาแล้วเป็นปี พ่อแม่ถ้าผู้สลี ให้บ่าวตัวดีหายแสบหายซอย ข้าเจ้าบ่เชื่อแหม
นี่
แล้ว
เดี๋ยวสั่งกาดเอาเถอะเดี๋ยว
จะแต่ง กับแมวไปอยู
เด็กคนปวด่ด้วยมีคน
เดี๋ยวสั่งกาด
ปลาย
ปวดด้วย
นี่เธอไปสั่งกาดสิ
ลาดมีคนปวดด้วยเห
ขาย
เอา
รอ
ผ้า
เอาอีลุงนั้นไปเก็บ
ขายเพชร ขาย
หาย
พลอย ขายแหวนขายสร้อยอยู่บนดอยปุย
ร้านแพ็คคู่แพ็คคู่ เนี่ยร้านไหนเจ้าของร้าน
นี่ไม่ไม่เมืองอันนี้ไม่ไม่ยัง
นะ ลงยู แพ็คคู่อ่ะไม่เมือง
อันนี้เป็นไม่ยัง
ไม่น่าสาม
นี่เดี๋ยวจะสั่งกาดไปเก็บหมดแล้วนะไอ้พวกนี้
ไม่ได้เปรี้ยวไปเปรี้ยว
รบกวน รบกวนนักดนตรีกับนักร้องฉันเหลือเกิน
เออ มาก
เดี๋ยวเจ๊จะสั่งเก็บ
นะ จิบกาแฟที่เดียว เออ อ่าดีแล้ว
เปิ้นบอกว่าจะ
ว่าว่าบวยทิปเลยว่ะเนาะ
มาขอ
ถ้ามึงสั่งนักร้องมานะแอมแอมราคาเลย
ข้าเจ้า ก็รอ มาแล
เต้
วเป็น
ปี
เก็บหน่อยสิ
พ่อแม่ถ้าผู้
สาลี
ให้บ่าวตัวดีหายแสบหายซอย ข้าเจ้า บ่เจือแหมแล้วจะแต่งกับแมวไปอยู่ปลายดอย ขายผ้าขายเพชรขายพลอยขายแลกตาซอยขายบวยกินตัว
ติวคาเฟ่ติวคาเฟ่ ติวคาเฟ่ บอกให้ทีมมนุษย์บอกว่ามึงต้องจ้างนักร้องมาครับนักดนตรีมา จ้างพิเศษนี่ บอกกูเดี๋ยวมันพาไปป้าว่ะ ว่า
อันนี้เด็ก
เออเด็กเออ
ไม่ไม่อันนี้วงดนตรีในสังกัดนะคะ
อ่าต้องสั่งต้องสั่ง
ต้องต้องมาตกลงกับเจ้ค่ะ
เออ
ปรบมือ
เออพ่อ
ผู้สาวครับ
ติ๊บค่ะติ๊บค่ะ
เออเขาเอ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 า
เสียงทรง
ได้
ได้กัน
ค่ะ
ลา ลัน
นัก
ลัน
เล่นนักเต้น
กลางน้อง
เสียงปรบมือเบาหน่อยค่ะ
ตาก็ฟ้าก็ฟังลังกอง ก็ อยู่กลางน้อง
กาดกาดจัดการลุงคนนั้นหน่อยค่ะ
จน ค่ำแล้วแกก็แบ่ง
ลุงที่ก่อกวนหน้าเวทีอ่ะ
ผักบุ้งเป็นกรรม ส่งขาประจำเลี้ยงตัวสืบมา อุ้ยคำเลยบอก เล่าความเป็นมา ลูกผัวก่อนหน้านั้นอยู่ด้วยกัน แล้วมาวันหนึ่ง ผัวแกก็พัน มาตายลากันเหลือเพียงลูกสาว แต่แล้วแฮมบ่มันมีเรื่องอือเช้า ลูกสาวนี้ด้วยพ่อใจ อุ้ยคำเลยอยู่ คนเดียวเปียวได้ ทุกใจทุกกายพี่น้องบ่มี หมู่ผักบุ้งยอดซบเศร้าซบบ่ไหวเป็นจะได้ไป แล้วอุ้ยคำฟ้ามืดมัวมน เมฆฝนครึ้มดำ ผ่านดำขอวิคำไป
ไป ดีนะโม
กาดจ๋าเก็บลุงค่ะ
เออเรามีเสียงแทรกได้ไหมมันจะม่วน
เดี๋ยวสั่งกาดกระเทยตี
มีเสียงแทรกเลย
อุ้ยคำคนแก่ ท่าทางใจดี ลูกผัวบ่มีเป็นดีมดูลำแรงนี้แดดอ่อน บ่หันอุ้ยคำ เคยมาประจำอุ้ยคำไป ไหน เป็นจะพูด บ่
เอาละเอาละ
ไหวเป็นจะได้ไป แล้วอุ้ยคำฟ้ามืดมัวมน เมฆฝนครึ้มดำ เสียงพระอ่านธรรมขอวิคำไป ดี ก็รู้ฉันเข้าใจ สิ่งไหนเธอ ต้องการ ขออะไรก็ยอมให้เหมือนเคย ทุกอย่างที่เธอ เรียกหา แต่แม้วันนี้เธอทิ้งกันไปไม่เหลือเยื่อใย สิ่งที่พึงพอใจวันนี้ไม่มีค่าพอ สิ่งที่มีความหมายมันเหลือเพียงความว่างเปล่า เธอยังไม่พออย่ามาหลอกลวงเป็นของตาย ง่ายเกินไปใช่ไหม ที่ฉันยอมก็เพราะรักเธอจึงยอมทุ่มเท ทุกอย่าง เธอได้ฉันมาง่ายไป ไม่เสียดาย เธอไม่เคยห่วงแหน เป็นการตอบแทน ฉัน คอยห่วงใย และเฝ้าเอาใจ อยาก ไม่อาจทำ ตามใจเธอทุกอย่าง
แยะ
เหมือนคมมีดกรีดร้านใจเป็นรอยแผล ให้เราเจ็บช้ำ
ปกติจะ
เพราะตัวฉันเอง
วันนี้
กาดคะลุงนี่ป่วนมากเกินไปแล้วค่ะ
ให้เหตุการณ์
กาดเอาลุงไปเก็บค่ะ
เลวร้ายลง
หน้าหน้ามันเยอะ
ทุกที
ไม่ชอบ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  เต้นนะ ชอบเต้น
ฉันทำได้เท่านี
อ๋ออะไรอ่ะ ไปเข้าเบอร์
้
มันมันม่วนตรงนี้อารมณ์ได้เลย
แต่ไม่ดีพอ
ชาร์จอัพ
ที่เธอต้องกา
ต้อง
มึงไป
ร
เก็บหน่อยสิ
ไม่อยากให้เธอร้องไม่อยากให้เธอเจ็บ ไม่อยากให้เธอทุกข์ใจมาไปกว่านี้ฝืนทนไปเสียเวลา
แหมนักร้องไปละ
เสียเวลาเปล่า
ลูกค้าก็ป่วนนักร้องก็ไป
ช้าหรือเร็วก็ปวดร้าว ฝืนทนไปเสียเวลาเปล่า
อย่างนี้อย่างนี้ต้องเรียกแบบป้าวาเจ๊คุยอะไรอย่างเงี้ยเนาะผู้ชมอ่ะเนาะ
เจ็บเพียงครั้งเดียว
ช่องไอ้ของเพลงได้
ตีคะไปคุยกันไกลๆค่ะ
ไป
อ่ะ
ไปเอานะไปคุยกันไกลๆเลยค่ะ
ส่วนตัวฉันยอม
มามา
ทรมา
มันมันได้ฟิวเลยดีกว่าได้ว่ะ
น
แต่เล่นเองเล่นเองทำเองอ่ะ
เพราะตัวฉันเอง
พอตัวฉันเอง
ไม่อยากเป็น อย่างใจ
ดูนะเอาเพลงนะ
เธอต้องกา
เองเอาเล่นกันเองอ่ะ
ร
เล่นเองฟิวอ่ะ
เชื่อและจีบประสา
ดูนะ พี่บอยเนี่ย ฟิวอะไรเอาว่าพี่เขาเฟลได้เอาว่าเนี่ย
น มันเป็นที่ฉัน เกินจะ
ที่ว่าทำ ช่องได้
เปลี่ยนแปลง
เอาช่องได้เลย ช่องได้เอาช่องได้เลย
ช่วยกัน
เอามีช่องละเอามีช่องละ
ไม่อยากให้เธอ ร้อง
เราเลยผมมาซ้ำ
ไม่ อยากให้เธอเจ็บ
ลงลง
ไม่อยากให้เธอทุกข์ใจมากไปกว่านี้ ฝืนทนไปเสียเวลาเปล่า ฉันรู้แล้วก็ปวดร้าว ฝืนทนไปเสียเวลาเปล่า เจ็บเพียงครั้งเดียวทิ้งฉันไปดีกว่า
น่าเล่นเนาะ
ส่วนตัวฉันยอม
ละอะไร เล่นไป เล่นไปเล่นมามีเสียงเล่นนะ
ท รมาน
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ส่วนตัวฉันยอม
ต้องฝึกละเนี่ย
ทรมา
มันยากนะเนี่ย
น
ปรบมือค่ะ
โอ้ยกว่าจะได้อ่ะ